การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับจับมือกับ อโกด้า ดันแคมเปญเที่ยวทั่วไทยไปเมืองรองครับเร่งกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไม่กระจุกตัวแค่เมืองท่องเที่ยวหลักนะครับเพื่อที่จะกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นทั่วประเทศมากขึ้นครับ คุณนิธีศรีแพรรองผู้ว่าการด้านดิจิทัล วิจัยและพัฒนาททท.พร้อมด้วยนายเดเมียนเฟิร์ชประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการพาณิชย์อโกด้าครับร่วมกันแถลงความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวยั่งยืนผ่านแคมเปญเที่ยวทั่วไทยไปเมืองรองหรือ Grand Discovery Thailand นะครับโดยมอบสิทธิประโยชน์ให้แก่นักท่องเที่ยวที่จองที่พักผ่าน อโกด้า รับส่วนลด 20% สูงสุด 1,000 บาทในเส้นทางท่องเที่ยวเมืองรองทุกวันครับและเส้นทางท่องเที่ยวเมืองหลักในวันธรรมดาวันจันทร์ถึงวันศุกร์เริ่มต้นแคมเปญตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 สิงหาคม 2566 นะครับนายนิธิบอกว่าด้วยศักยภาพของแพลตฟอร์มดิจิทัลระดับโลก อโกด้า ซึ่งเป็นผู้ให้บริการด้านการจองที่พักโรงแรมรวมถึงบริการด้านการท่องเที่ยวที่มีฐานลูกค้าทั่วโลกซึ่งททท.เห็นว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวและเข้าพักค้างทั่วประเทศจึงได้ร่วมเป็นพันธมิตรในการดำเนินการความร่วมมือเชิงกลยุทธ์เป็นระยะเวลา 3 ปีครับเพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เป็นเครื่องมือในการจัดทำโครงการความร่วมมือต่างๆและแคมเปญ Grand Discovery Thailand เที่ยวทั่วไทยไปเมืองรองก็เป็นหนึ่งในความร่วมมือต่อเนื่องครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง 55 จังหวัดลดการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวในพื้นที่ท่องเที่ยวหลักกระตุ้นการเดินทางเชื่อมโยงไปยังจังหวัดต่างๆมากขึ้นโดยททท.คาดหวังครับว่าตลอดแคมเปญเที่ยวทั่วไทยไปเมืองรองจะเกิดการเดินทางประมาณ 40,000 คนเกิดรายได้หมุนเวียน 80-100 ล้านคนนะครับก็เชื่อว่าแคมเปญนี้ครับจะช่วยผลักดันเป้าหมายการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศให้ทะลุ 160 ล้านคนครั้งสร้างรายได้ 8.8 แสนล้านบาทภายในปีนี้ครับ
ครับก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยทุกท่านนะครับได้มาเดินทางท่องเที่ยวนะครับกับททท.นะครับที่ อยากจะให้กระจายตัวไปในเมืองรองนะครับซึ่งก็ ยังมีอีกหลายสิ่งที่ เรียกว่าประสบการณ์แปลกใหม่ที่ทุกท่านยังไม่เคยเจอหรือว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับรวมถึงแม้กระทั่ง unseen ต่างๆเหล่านี้นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยนะครับก็สามารถมาใช้โปรโมชั่นตรงนี้กับททท.และก็ อโกด้า ได้นะครับ